ประยุทธ์ เดือด แก้ปัญหาชาวนาแบบฉาบฉวย จ่อตั้งบอร์ดแก้จน นั่งประธานเอง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ประยุทธ์ เดือดแก้ปัญหาชาวนาแบบแคะแคะแกะแกะ จ่อตั้งคณะกรรมการแก้ความยากจน ส่งข้าราชการปูพรม เคาะประตูทุกบ้าน เก็บข้อมูลคนจน ปัดไม่ใช่การเมือง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วิภาวดีรังสิต พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าว ปาฐกถาพิเศษ หัวข้อ จับมือรวมใจ พาไทยรอด ในงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ ครั้งที่ สามสิบเก้า ตอนหนึ่งว่า หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีต้องลงรายละเอียดบ้าง แต่จะไม่ลงไปก้าวล่วงอำนาจของรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน ร่วมงานด้วยความหวังดี กรุงเทพมหานครก็เช่นกัน เป็นการปกครองแบบพิเศษ แต่คุยกันได้ ในทางสร้างสรรค์ เช่น เรื่องระบายน้ำ จะแก้ปัญหาอย่างไร เรื่องการแก้ปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำ ซึ่งวันนี้เรากำลังตั้งคณะกรรมการ โดยหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้อง มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นแกน ร่วมมือกับหลายกระทรวง คำที่ผมบอกว่า หนึ่งข้าราชการ หนึ่งครัวเรือน ผมไม่ได้หมายความว่า ไอ้คนนี้จะไปแก้ปัญหาให้ประชาชน มันจะแก้ได้ยังไง ผมใช้คำว่านั่นคือข้าราชการ ข้าราชการต้องรู้กฎเกณฑ์กติกา รู้หลักการว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ และไปคุยกับเขา และไปเก็บข้อมูลกับเขามา แล้วส่งมาให้กับคณะทำงานตรงนี้ เพื่อทำงานให้สอดคล้องกับสภาพัฒน์และกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ หลายกระทรวง ไปแก้กัน เพียงแต่ไปเดิน ไปเยี่ยมเขา ไม่ได้ทำการเมือง ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าประเทศอื่นก็ทำกันแบบนี้ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครไปคุยกับประชาชนนานๆ จะเจอข้าราชการสักที เพราะประชาชนทำงานในพื้นที่ห่างไกล ขาดการติดต่อสื่อสาร ทำให้เกิดความเข้าใจไม่ถูกต้อง ทำให้ไม่เกิดการพัฒนาเรียนรู้ไปด้วยกัน ถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ ดูแค่แค่แกะดูอย่างเดียวชาวไร่ชาวนามีความเดือดร้อนมาก เราคาดหวังที่จะให้เขาแปรรูปจะโน่นจะนี่อะไรต่างๆ จากผลผลิตที่เขามี แต่ถามว่าเราลดราคาต้นทุนเขาได้มากน้อยเพียงใด ถ้าไปแก้ปลายทาง ก็พันกันอยู่แบบนี้ ผมไม่ได้ว่า ไม่ดีเพราะประชาชนได้ประโยชน์ แต่ต้องได้ประโยชน์มากกว่านี้หรือไม่ แล้วลดการใช้จ่ายงบประมาณที่จะต้องไปอุดหนุนได้หรือไม่ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืชค่าเช่าที่ดิน มันเกิดราคาที่กำหนดหรือเปล่า ค่าปุ๋ยค่ายาปราบศัตรูพืชค่าการตลาดปลูกข้าวและก็ขายข้าวใช่ไหม พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าได้หารือกับพลเอกอนุพงศ์ว่าจะจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรให้กับชาวนาได้อย่างไร โดยเฉพาะเกษตรแปลงใหญ่แต่สิ่งที่สำคัญคือ เกษตรแปลงเล็กเรามีครอบครัวทำไร่ทำนากว่า ยี่สิบ กว่าล้านครัวเรือน แต่ จี ดี พี ออกมาจากสัดส่วนภาคการเกษตรน้อย วันหน้าจะอยู่ยังไงในเมื่อเราเป็นประเทศเกษตรกรรม เราจะต้องเพิ่มมูลค่า เกษตรอย่างไร ค่าใช้จ่ายในการประกันราคา ทำยังไงที่เราจะไม่ใช้เงินประกันราคา ใช้เงินส่วนหนึ่งไปดูต้นทาง แล้วไปทางแข่งขันกับตลาดให้ได้ ลดราคาในการแข่งขันในตลาดต่างประเทศ ข้าวพันธุ์ใหม่ทำได้ไหม ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ